สวัสดีครับ พบกับผมช่องเหินฟ้าแท็กเตอร์นะครับเนี่ย วันนี้มาโรงงานน้ำตาลสุรินทร์ มาทำเอกสารนิดๆหน่อยๆครับ มาเห็นรถไถ หรือว่าแท็กเตอร์ครับนี่ครับท่าหลวงแท็กเตอร์เจ็ดแปดสี่ศูนย์ กี่แรงม้าไม่รู้นะครับนี่ หกสูบครับ นี่ครับ มีสิบล้อครับ อันนี้ ที เอส ร้อย มันจะร้อยแรงครับ บรรท้ายใหญ่ๆนี่ครับ เอาไว้ไถผานสามไถผานสี่ลากริปเปอร์ ลากอุปกรณ์ทำอ้อยครับ คันนี้เจ็ดแปดสี่ศูนย์ ยาง สิบสี่จุดเก้า ขอบยี่สิบแปดครับ ยางหลัง สิบแปด สี่ สามสิบแปด น้องบุญหมากแท็กเตอร์ผานสี่ ครับสิบล้อ พาไปชมรถตัดครับ นี่ครับ รถตัดอ้อย มีหลายคันครับ ไร่อ้อย รื่นกลิ่น โชควิชัยเจสังลุยครับ รุ่งเรืองทรัพย์ก็มี นี่เจ้าตีนเหล็กครับคันนี้ใหญ่ หาดูยากครับ อลังการครับ เอามาดูปากช้างกินอ้อย กินยังไง ทำยังไง อ้อยเข้าไปทางไหน ดูกัน นี่ครับ อันนี้ใหญ่มาก อสุรกายเดินได้เลยครับคันนี้ คันนี้นี่เป็นรถกระเช้าหลังครับ ตัดอ้อยแบบกระเช้าเหมาะกับพื้นที่แคบๆสิบล้อลงไม่ได้ รถกระเช้าครับ น่าจะเป็นของสามารถเกษตรยนต์นะนี่ อุ้มประมาณสองสามตัน เยอะมากครับที่นี่โรงงานน้ำตาลครับ รถตัดนี่มีเป็นสิบคันครับ เทเลอร์ลากครับอลังการ
เป็นของโรงงานมาเลยเหรอวะเนี่ย ทำไมเก่าจังวะ
ที เอ ร้อยสิบห้า ลากรถตัดอ้อย ตู้เอครับ ที่นี่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์ครับ รถไถนี่มีแต่ร้อยแรงขึ้นเลยครับ รถตัดนี่มีแต่ยักษ์ใหญ่เลย คันนี้ทำไมไม่ลงจากเทเลอร์เนาะ มิตรชาวไร่ โชคจันทร์โสภา